เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ อยู่กันกับโกวัตกับช่อง dlkol Channel นะครับผมอ้าวก็วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมเข้ามามากมายนะ กล่องแล้วว่าโอเค ก็มีกิจกรรมนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่ม Lucky Royale กล่องใหม่นะครับผม อ่า มีบันนี่เนาะแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงกล่องตัวนี้ฮะ นี่เขาเรียกว่าเป็น Red Star Commander นะฮะ เป็นชุดทหารแบบนายพลเนาะ วันนี้เดี๋ยวมาซุ่มเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูแล้วว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องใช้เพชร อ่า ใช้บัตรนะกี่อันนะ ก็ไปดูของเรากันก่อนฮะ นี่ชุดสวยมากจริง คือผมโคตรชอบอะชอบไอ้ตรงที่มันเป็นผ้าคลุมข้างหลังอะเป็นชุดคลุมยาวๆนะ เวลากดดูชุดทีนึงนี่ต้องมีเอฟเฟกต์ <laughs> นี่นะฮะ สวยงามมากจริงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด เอ่อยี่สิบสองนะยี่สิบสองใบนะ เป็นตั๋ว Lucky Royale ผู้ผิด เป็นตั๋ว Lucky Royale นะ ชุดสวยมาก โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มว่าได้กี่อันกันไปไปเลย มา ยังไง ยังไง อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห ตอนนี้เลข lucky ผมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะร้อยสิบห้าโอ้โห มันต้องออกกันละใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวมาสุ่มอีกสักรอบนึง เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนนะ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยอีกทีนึง ดูดิ น้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนนะฮะ ดูดิ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ผมมียังวะจำไม่ได้วะ เอ โอเคมา อีกสักกล่องไป ดูดิได้อะไร โอ้โห ตั๋ว โอ้โห มันออกยากมากจริงคุณผู้ชม เอาอีกสักกล่องไป ได้อะไร มา ช้ำใจเหลือเกิน เอาสิบกล่องไปเลยฮะจังหวะนี้ ดูซิเราจะได้ไหม เอากระโปรงมา บัตรมา รองเท้าเต็มตู้แล้วตอนนี้ฮะ โอ้โห ยังไง บัตรเบิร์ดมีหมด รองเท้ามาอีกแล้ว โอ้โห ผมสูญเสียบัตร lucky ไปหมดแล้วอะเนี่ย ศูนย์บัตรแล้วอะเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมหน่อยนะ ผมขอตัวไปนิดนึง
ผมรอ ตอนนี้เวลาประมาณตีตีห้าเนาะ ผมกลับมาพร้อมกับ Lucky Royale จำนวน ยี่สิบ กว่าใบ <laughs> เพราะตอนแรกสุ่มจนแบบไม่มีเหลือเลยอ่ะ นี่ผมก็แบบไปทำ quest นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาในร้านค้าจำเชื่อมได้ไหม <laughs> เฮ้ย มันเลขร้อยสี่สิบแล้วนะเว้ย ผมเห็นก็สุ่มกันแบบ ได้เลยอ่ะ เออ อะไรวะ นี่อีกแค่สิบใบนี่ก็ร้อยห้าสิบแล้วนะ มันจะใจร้ายไปแล้วนะ โอ้โห <laughs> นี่คือกะเอาร้อยห้าสิบเลยเหรอ จะใจร้ายกับกับกูไปแล้ว สิบเก้าใบนะครับ ร้อยสี่สิบสามแล้ว ร้อยสี่สิบสามแล้วนะโว้ย <laughs> เฮ้ยแม่งโหดว่ะ นี่ร้อยสี่สิบห้านะ อีกสิบอีกแค่ห้าใบนี้ก็ร้อยห้าสิบแล้วนะ นี่คือจะเอากะตันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห หมดกัน อีกสิบหกใบ เอา ร้อยห้าสิบแน่ๆเลยอะทรงเนี้ย โอ้โห นี่มันกะไม่ออกเลยจริงๆนะเนี่ย เออ ร้อยสี่สิบเก้าโห กว่าจะมา โอ้โห แล้วแม่งเป็นคริสตัล เป็นเศษคริสตัล โอ้โห น้ำตากูจะไหล เมื่อวานเพิ่งจะแลกคริสตัลไปด้วยนะ ร้อยอันน่ะ กล่องสุดท้ายครับ ควรมาตั้งแต่แล้วนะ เออ มันตันแล้วไง มันร้อยห้าสิบแล้วไง เออ โอ้โห โห รอบนี้ออกยากมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าออกยากมาก ยากสุดๆ ยากจัดๆเลยโอ้โห เรียบ ก็เรียกได้ว่าออกยากพอสมควรเลยฮะ แต่ว่าผมเห็นบางคนเนี่ยเขาก็แบบออกง่ายมากเลยนะ อืม โอเคฮะ เลขลัคกี้ก็รีเซ็ตเป็นศูนย์นะ ก็เหลืออยู่สิบ สิบสามใบ โอ้ ก็ถือว่าคุ้มไหม ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มอะ เพราะว่า เออ สำหรับผมนะมันเลขร้อยห้าสิบเป๊ะไง แล้วกว่ามันจะออก อืม โอเค เดี๋ยวไปดูชุดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โห คอมเมนเตอร์สุดๆไปแล้ว
Chegou a hora, solta o som.
แต่ผมที่ผมอยากได้ตัวนี้เพราะผมจะเอามาแต่งตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวนะ ชุดนี้มันต้องเหมาะกับแบบ ดักดาร์ก ดักดาร์กนิดนึง dark ไหม ไม่ ไม่ค่อย dark เลย อ๋อชุดนี้มันเป็นแบบเป็นผ้าคลุมยาวเลยฮะ คือถ้าจะเปลี่ยนต้องเข้านะให้มันเข้ากับธีมมันต้องแบบหากางเกงดีๆนะ เพราะว่า ถ้ากางเกงที่มันแบบพลุงพลังอย่างเงี้ยไหมมันจะโผล่ข้างๆมา มันจะไม่สวย เพราะชุดธรรมดาเนี่ยก็รกรกแย่พอแล้วครับ <laughs> เออเออ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเนาะ ข้อเสียของชุดนี้คือชุดมันจะแบบ มีความรกในตัวมันอยู่แล้วอะ แล้วถ้าเราไปแต่งมันเพิ่มอะ <laughs> มันก็จะยิ่งรกรกกว่าเดิมเนาะ แต่ชุดแม่งสวยจริง เอาไปแบบนี้ ดูดิเห็นไหม ฉะนั้นถ้าถ้าจะเล่นชุดนี้ฮะกางเกงกางเกงต้องห้ามรกอะถ้ากางเกงรกนี่คือจบเลย เนาะโอ้โหดู โผล่ข้างๆมาเต็มเลยฮะเห็นไหม ก็ทางที่ดีก็เป็นกางเกงแบบทรงเรียบๆนะจะดีที่สุดนะฮะ เป็นกางเกงขายาวธรรมดานะจะดีกว่า มันจะได้ดูแบบ balance เนาะโอเค เอาชุดเดิมดีกว่าครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนะเป็นการแบบรีวิวตั๋ว Lucky Royale ว่าใช้กี่ใบนะกว่ามันจะออกผมปรากฏว่าของผมเนี่ยโดนเป็นร้อยห้าสิบใบ จนเลยทีเดียวเชียวเนาะ โอเคก็สำหรับชุดนี้ผมก็ชอบมากชอบมากๆเพราะว่าผมชอบชุดที่มันแบบมีอะไร รกๆข้างหลังเนี่ยแล้วก็ชอบตรงส่วนของผ้าคลุมเนาะอืม โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันเลยเลยดีกว่าว่าเป็นไงปะ